สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำค่าย Dragoon Soft กันว่ามีประวัติยังไง จุดเด่นคืออะไร และมี สาม เกมดังจากค่ายนี้อะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีไม่ควรทำตาม ค่าย Dragoon Soft เป็นอีกหนึ่งค่ายที่สายเล่นไวและสายทุนน้อย ในบ้านเราชื่นชอบกันมากครับ ค่ายนี้มีจุดยืนที่ชัดเจน คือการเป็นผู้เชี่ยวชาญตลาดเอเชีย ทำเกมออกมาได้ตรงจริตคนไทยและคนจีนสุดๆ โดยประวัติของค่าย Dragoon Soft คือ เป็นผู้พัฒนาเกมที่นิยามตัวเองว่าเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมเกมสล็อตเอเชีย พวกเขาไม่ได้เน้นความสวยงามอลังการแบบภาพยนตร์เหมือน พี จี แต่เน้นความฉูดฉาดสนุกและเข้าถึงง่าย เหมือนเกมตู้ตามงานวัดหรือคาสิโนท้องถิ่น จุดเด่นที่คนชอบของค่าย Dragoon Soft มีดังนี้ครับ หนึ่ง เกมเร็ว จบไว เกมของค่ายนี้ขึ้นชื่อเรื่องการหมุนที่รวดเร็ว ไม่มีเอฟเฟกต์ยืดยาดให้เสียเวลา เหมาะกับคนใจร้อนที่ต้องการทำรอบเร็วๆ สอง แจ็คพอตก้อนโต ในหน้าล็อบบี้ของ Dragoon Soft มักจะมีโชว์ยอด grand jackpot ที่สะสมรวมกัน ซึ่งผู้เล่นทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นแตกได้ ไม่ว่าจะเล่นเกมไหนของค่าย ซึ่งเป็นแรงจูงใจสำคัญ สาม มินิเกมและอาร์เคด นอกจากสล็อต Dragoon Soft เก่งเรื่องเกมยิงปลาและเกมแนวตีตุ่นหรือตีบอสมาก เป็นเกมที่เล่นเอามันส์และได้เงินจริง สาม ซื้อฟีเจอร์ราคาถูก หลายเกมของค่ายนี้เปิดให้ซื้อฟีเจอร์ free spin ในราคาที่จับต้องได้ เริ่มต้นไม่แพง ทำให้ผู้เล่นทุนน้อยสามารถเข้าลุ้นโบนัสได้ง่าย ต่อมา สาม เกมดังยอดนิยมจากค่าย Dragoon Soft ถ้าพูดถึง Dragoon Soft คนจะนึกถึง สาม เกมนี้เป็นอันดับแรก ๆ เสมอ หนึ่ง Koi Cat หรือเกมแมวกวักนำโชค จะเป็นแนวเกมสล็อตสามคูณสามหรือห้าคูณสามนี่คือเกม signature ของค่ายทีมแมวกวักญี่ปุ่นที่น่ารักสดใส จุดเด่นคือเมื่อแมวปรากฏจะมีการแจกตัวคูณหรือเหรียญทอง เป็นเกมที่เล่นง่ายที่สุด และแตกบ่อยที่สุดของค่าย เหมาะสำหรับมือใหม่ สอง Tiger Lord หรือเกมเจ้าพ่อเสือ จะเป็นแนวเกมสล็อตวิดีโอ โดยจะมาในทีมเจ้าพ่อเสือ ผู้ทรงอิทธิพลกราฟิกดุดัน สีทองอร่าม เกมนี้ขึ้นชื่อเรื่องความผันผวนสูง คือบทจะแจกก็แจกหนักมาก โดยเฉพาะในรอบ free spin ที่มีตัวคูณสะสม เป็นเกมขวัญใจสายล่ารางวัลใหญ่ สาม Let's Shoot จะเป็นเกมแนวยิงปลาหรือ Fishing Game ซึ่งบอกได้เลยว่าเกมยิงปลาเพราะค่ายนี้ทำได้ดีจริงๆครับ Let's Shoot เป็นเกมยิงปลาภาพสวย มีปลาหลากหลาย และมีบอสที่ฆ่าและได้เงินรางวัลมหาศาล ระบบปืนยิงง่ายและตายไว ทำให้เป็นหนึ่งในเกมยิงปลาที่คนเล่นเยอะที่สุดในตลาดนะ โดยหากสรุปแล้วเนี่ย หากคุณเบื่อเกมสล็อตที่เอฟเฟกต์เยอะจนตาลาย และอยากหาเกมที่เล่นง่าย จบไวลุ้นแจ็คพอตกลางได้ ต้องลอง Dragoon Soft ครับ โดยเฉพาะเกมแมวกวักที่ใครๆก็หลงรัก ก็จบกันไปแล้วกับการแนะนำค่ายสล็อต Dragoon Soft มีเกมไหนน่าสนใจไหมครับ หรือถ้าไปลองมาแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ